เมสันลูกไม่เอาหรอก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมา Unboxing another puzzle นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ puzzle นะคะ puzzle สุดท้ายแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยเมสันตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ เมสันตื่นเต้นมากเลย Here is that. Look what mommy got here. Look. Wow. Look. โอ้อะไรเนี่ย ดูสิเมสันเห็นไหมคะโอ้ look look โอ้ little monkey here ใช่ไหม ดูสิใช่ little monkey here หรือเปล่าเมสันดูสิแม่มี little monkey หรือเปล่าเนี่ย ดูสิ นี่ look look ว้าว อะไรเนี่ย ดูสิแม่สั่งอะไรมา ว้าว นี่นะคะแอลลี่สั่งมะตูมผงนะคะ มาจากพี่คนไทยบนเกาะที่เกาะเหนือนะคะ แล้วก็นิทานมาให้เมสันนะคะ สั่งนิทานมาให้เมสัน นี่เมสัน look นี่นะคะ เมสัน นิทานภาษาไทย นิทาน โอ้ลูกเฮ้ย look look little monkey อ่ะนี่นะคะ นิทานภาษาไทยนะคะ เอามาไว้อ่านให้น้องฟัง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มะตูมผงค่ะ จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายปรบมือปรบมือ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอเพื่อนๆใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย